วันนี้น้อยหน่ามาโรงพยาบาลกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ น้อยหน่ามีนัดกับคุณหมอที่แผนกรังสีรักษา คุณแม่บอกว่าน้อยหน่ามีก้อนมะเร็งที่สมอง ตอนนั้นน้อยหน่ารู้สึกปวดหัวมากเลย แต่คุณหมอได้ผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออกไปแล้ว ตอนนี้น้อยหน่ารู้สึกปวดหัวน้อยลงแล้วล่ะ คุณหมอบอกว่าน้อยหน่าต้องรับการฉายรังสี เพื่อทำลายเจ้าเซลล์มะเร็งที่หลงเหลืออยู่ให้หมดไป น้อยหน่าจะได้กลับมาแข็งแรง และไปโรงเรียนกับเพื่อนๆได้เหมือนเดิมค่ะ นี่ไงคะ น้อยหน่าได้ใบนัดด้วย วันนี้น้อยหน่ามาจำลองการรักษาตามใบนัดของคุณหมอค่ะ ในห้องจะมีเตียงและเครื่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆที่มีรูตรงกลาง พี่นักรังสีเทคนิคให้น้อยหน่านอนนิ่งๆอยู่บนเตียง น้อยหน่ารู้สึกตื่นเต้นจัง จากนั้นพี่ๆก็ใช้ตาข่ายพลาสติกที่เปลี่ยนรูปร่างได้เมื่อแช่ในน้ำอุ่น นำมาวางทาบที่หน้าของน้อยหน่า เพื่อทำเป็นหน้ากากให้น้อยหน่าใช้โดยเฉพาะค่ะ น้อยหน่าไม่เจ็บเลยสักนิด แค่รู้สึกอุ่นๆที่หน้านิดหน่อย แต่ก็ยังหายใจได้สบายๆค่ะ ในระหว่างการจำลองการรักษา น้อยหน่าต้องนอนนิ่งๆอยู่ในห้องคนเดียว แต่น้อยหน่าไม่กลัวหรอกนะ เพราะมีคุณหมอ คุณพยาบาล และพี่ๆที่อยู่ห้องข้างๆ คอยคุยกับน้อยหน่าผ่านช่องกระจกใสอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ น้อยหน่านอนนิ่งๆอยู่ประมาณ 5 นาที จนคุณหมอได้ภาพสมองของน้อยหน่าเรียบร้อยแล้ว พี่ๆก็เข้ามาถอดหน้ากากให้ แล้วบอกว่าจบการจำลองการรักษาแล้วค่ะ ให้น้อยหน่ากลับบ้านได้ ก่อนกลับบ้าน คุณหมอบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่า ก่อนถึงวันนัดฉายรังสี คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลน้อยหน่าให้ดี กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำ และพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ผ่านมา 2 สัปดาห์ และแล้ววันฉายรังสีวันแรกของน้อยหน่าก็มาถึงค่ะ คุณหมอบอกว่าเจ้าเครื่องฉายรังสีเครื่องนี้จะช่วยทำลายเซลล์มะเร็งที่เหลืออยู่ให้หมดไป น้อยหน่านอนบนเตียงพร้อมกับหน้ากากที่พี่ๆทำให้เมื่อครั้งก่อน แต่เอ๊ะ วันนี้หน้ากากของน้อยหน่ามีลายการ์ตูนที่น้อยหน่าชอบด้วยล่ะ น้อยหน่าถูกใจมากๆเลย ขอบคุณพี่ๆที่ช่วยระบายสีหน้ากากให้น้อยหน่านะคะ น้อยหน่าต้องนอนนิ่งๆ ให้เจ้าเครื่องฉายรังสีทำงานไปเรื่อยๆ ใช้เวลาเพียง 10-15 นาที เครื่องก็ทำงานเสร็จ นี่น้อยหน่าได้สติกเกอร์ตัวการ์ตูนด้วย นี่ไงคะ น้อยหน่าต้องมาฉายรังสีแบบนี้ที่นี่ทุกวัน แถมได้สะสมตัวการ์ตูนด้วย จนถึงวันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้ว เย้ ดีใจที่สุดเลย คุณพ่อคุณแม่คะ นั่นน้องขนุนนี่คะ ขนุน พี่มีข่าวดีจะบอกล่ะ วันนี้พี่มาฉายรังสีที่สมองเป็นวันสุดท้ายแล้วนะ พี่ดีใจจังเลย
ว้าว ดีใจด้วยนะครับพี่น้อยนา ของพี่น้อยนาฉายรังสีที่สมอง ส่วนของผมฉายที่ท้องครับ
มันต่างกันยังไงหรอ
ของพี่น้อยนาเป็นหน้ากาก แต่ของผมจะมีเบาะโฟมเฉพาะตัวเหมือนกัน สุดยอดไหมล่ะ และที่สุดยอดกว่านั้นก็คือ วันนี้ผมมาฉายรังสีเป็นวันสุดท้ายแล้วเหมือนกันครับ
เย้เย้
เราทั้งสองคนหายจากโรคมะเร็งแล้ว การฉายรังสีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะมันไม่ทำให้เราเจ็บ แค่ต้องนอนนิ่งๆเท่านั้นเอง
เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ เราสองคนทำได้ เพื่อนๆก็ทำได้แน่นอนค่ะ